ไหล
เดี๋ยว
อ่ะโพ
ยังไง
ส
โพส
นี่
โพสหน่อยค่ะโพส โพสสวย
มือนี้ว่างมือนี้ว่างมือนี้ว่าง
พอสวยๆเหรอ
ๆอ่ะโพ
มือนี้ว่าง
ส โพสหน่อยค่ะ ทำยังไงก็ได้ให้กลืนกับชุด
เอาสากเหน็บไอ้นี่ไหมสากเหน็บจักรแล้ไหม
ไม่
สากเหน็บ
จะเปียกนะ
เดี๋ยว โพส
ไอ้ทำเหมือนจะกระทะตีใครสักคนนึง
เดี๋ยวกันนะเหี้ยอะไรเนี่ย
พอแล้วได้แล้วผมได้คอนเทนต์แล้วไปทำกับข้าวกันไป ทำกับข้าวกันไป
แต่งตัวสวยมากเลยนะวันนี้ ทำกับข้าวเหรอ สวยนะสวยมากเลย
เอามาแค่นั้นแหละไปทำข้าวแล้วไปเถอะพอเราใช้นิดเดียว
นี่ไปเถอะ พอแล้ว
เหรอ
3 ช็อตก็ทำได้
เหรอ
ประมาณสัก 2-3 วิ
แล้ว
พอแล้วเหรอ
เหนื่อยไหม
โอ้ยทำไมไม่เปิดเพลง CHRISTMAS
ทำอยู่
ทำไมไม่เปิดเพลง CHRISTMAS
อ๋อ We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year เย้ โอเค
โอเคเอาหัวออก
เลือดเดินไหม
เลือดเดินอยู่แต่คอแข็งมากเลยตอนนี้โอ
ในส่วนขอ้งกิ่งไม้ที่อยู่บนหัวนั่นเป็นกิ่งไม้พันธุ์อะไรครับ
คาดผม
อ๋อโอเค
นี่เจอใน IG ตอนแรกไปหาชุดแซนตี้ก็แบบหาแล้วมันไม่ถูกใจเอ้ยหาไปหามาเอาเจอครึ่งหัว
อ๋อ แป๊บเดียวนี่ตรุษจีนแล้วเหรอเนี่ย
ไอ้จัด CHRISTMAS นี่
อ๋อให้ดูตูดเหรอ
โอ้ยกวางเป็นเรนเดียร์
อ๋อวาเลนเดียโอเค
เหลียวหลังด้วยเหลียวหลังด้วย
อุ้ยกวางเหลียวหลัง CHRISTMAS ปีนี้อยากได้ของขวัญเป็นอะไรครับนายครับ
ผู้ชายผู้ชาย
ที่เราทำในวันนี้
นี่แต่งตัวมาให้มันเป็นแบบเทศกาลนี่ไงเขาจัดแบบอู้ เห็นไหม
ผมถึงว่าลุงข้างบ้านจะขึ้นไปเก็บของบนหลังคาอยู่ใครเอาบันไดลุงมาเล่นวะ
เฟสทีฟขนาดนี้ เขาครีเอทีฟ
อ๋อโอเค
นี่เอาใส่ลุงมาตีกับแมวแทบตายปะโท
อ๋อ อ่า โอเค เมนูนี้มันน่าจะยากเหมือนกันนะ
เป็นช่วงแบบ Christmas ใช่ไหม
อ่า
เวลาเป็นช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรเทศกาลปีใหม่
อืม
Christmas อะไรแบบนี้มันก็ต้องแบบมีการมอบของขวัญมอบแบบของนู้นของนี้ของนั้นซึ่งคือบางคนน่ะ
อืม อืม
เราไม่รู้จะให้อะไรแล้วแบบให้กันมาทุกปีจนนึกไม่ออกแล้วนึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าให้เป็นของที่แบบเราทำด้วยตัวเองอ่ะมันจะแบบอุ้ยดูแบบ
อืม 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 ดูฟิน
ดูมีมูลค่าดูมีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยเช่นเอาโบมาผูกกับที่ตัวเรา
ใช่ ดูแบบ อ๋อ
ผูกเอง
อืม
แล้วก็ให้เขาแกะ ได้ไหม หน้ามึงไม่ได้
อยาก ดูกระเฮี้ยนกระหือรือนะเรา เออ
<laughs> ก็คือ คุกกี้เนี่ย อันนี้เป็นแบบไอเดียนะสำหรับบ้านไหนไม่มีเตาอบแล้วไม่เคยทำพวกเบเกอรี่จริงๆทำพวกเบเกอรี่มันยากนะเธอมันต้องเรียนรู้แล้วก็ใช้ฝีมือนิดนึงเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ไม่ต้องหาทำค่ะทุกคนเราแบบสวยๆทำให้มันง่ายที่สุดก็คือไปซื้อคุกกี้สำเร็จรูปมาได้เลยรสชาติแบบวานิลาหน้า plain ๆแบบนี้และเราก็ทำ Royal Icing มาตกแต่งหน้ากัน เราจะทำต้น Christmas นี่ทำต้น
อื ม
Christmas เล็กๆทำหมวกแบบหมวกแซนตี้
อืม
ทำเป็นแฉกอะไรนะ
ดาวเกล็ดหิมะ
ไม่ใช่ เกล็ดหิมะเก่งมาก
คุณผู้ชมมาดูนะครับเดี๋ยวผ่านไปครึ่งชั่วโมงนายเราจะทำในสิ่งที่เขาพูดได้หรือไม่นะฮะ
ระบายสี plain ๆจบ <laughs> ฉันน่าจะทำได้แต่อันดับแรกเลยนะ
จบ เฮ้ยนี่หมวกซานตาคลอสเหรอ
หมวกใส่ถุงบีบครีม ขอโทษไม่ได้วันนี้แต่งตัวสวยต้องพูดจาเพราะๆ
เออ ซันตี้โอเค
แป๊บเดียวได้ไหม
ทำไม
ขอนิดเดียวได้ไหม
ขออะไร
เอาหมวกออก <laughs> ก่อน
ได้ เออไปในส่วนของกิ่งไม้ออกก่อนวางได้ เอาที่คาดผมโอเคโอเคสิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไรครับนายครับ
ขาดที่คาดผม แยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันค่ะ
โอเค
แยกไข่เตาะไข่ก่อนนะคะ เบาๆเดี๋ยวไข่แตก
ใครเคาะประตู
เดี๋ยวกูตอกไข่
ดู
ประมาณนี้พอแล้ว
แป๊บนึงฮะดูมือเกร็งๆนะฮะ
สั่นมากเอาดีๆ
โอเค
เห็นไหมแยกไข่แดงมาอย่างสวยงามเราใช้แต่ไข่ขาวนะคะ
ที่เราทำกันอยู่ตรงนี้มันเรียกว่าอะไรครับไอ้ตรงเนี้ยที่เรากำลังจะทำ
ตรงนี้เหรอกำลังจะทำที่ส่วนที่มันเป็นไอเขาเรียกว่า royal icing เนี่ยแหละนึกถึงคุกกี้ที่แบบ คุกกี้ที่มันเป็นขนมปังขิงปะมันก็คือตัวหน้าไง
อ่า
ที่เป็นแบบหวานๆข้างหน้านั้นแหละ
โอ้นานานา โอ้นานานะโอเคไม่เกี่ยวอะไรกันเลยแค่อยากร้องเพลง
นี่ไงเกสมึงอ่ะ เอาแขนออกมา
อ่ะ ทำอะไรอ่ะ
เอาแขนออก
อ๋อไม่ถนัดหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยสมมติถ้าอยากสวยปุ๊บอยากสวยทำไงคะ โอเค โอเคอุ้ยผู้ชายไปแล้วโอ้เหนื่อยจังเลยโอ้เหนื่อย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  อุ้ยผู้ชายเดินมา
โอ๊ย ทำอะไรอยู่ตรงเนี้ยทำไมก็ต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยชีวิตใส่ไอซิ่งลงไปตีกับไข่บอสพอเหรอ เพิ่มก็ได้บอสบอกแล้วแต่มึงอะครับสัก2ลูกเผื่อไว้เผื่อไม่พอ แยกไข่ค่ะทุกคน
อ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแล้วไอ้ไข่แดงที่อยู่ในนั้นอ่ะทำยังไงอ่ะ
ใส่ไข่แดงทำไม อ่ะอุ๊ย
ทำยังไงอ่ะ
มันมีวิธี ทำไมมึงไม่เตือนอ่ะโอ้ยกูจะรอดไหมวันเนี้ย
ต่อไปครับ
ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ
โอ้น้ำตาลไอซิ่งนี่โดนตำรวจจับแน่นอนเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันไอซิ่ง
เฮ้ยความเร็วเกินจำกัด นี่ค่ะทุกคน ตีจนน้องแบบเหนียวไม่เหลวพอตั้งได้ โอเค นี่สวยงามค่ะเห็นไหมมันตั้งขึ้นมาได้แล้ว พอทำเสร็จปุ๊บเราต้องแรปปิดไว้ก่อนเพราะว่าน้องจะแห้งไวมาก เสร็จปุ๊บทีนี้ผสมสีจะใช้3สีสีเขียวสีเหลืองสีแดง Christmas เนาะเพราะสีขาวมีอยู่แล้วเป็นเบสเป็นหิมะ ไปค่ะตักใส่อันนี้ อันนี้จะเป็นแบบหนืดก่อนมันจะหนืดๆข้นๆเอาไว้ทำขอบเนาะตักใส่ลงไป ทีนี้ต้องผสมน้ำเปล่าเราก็ผสมเพื่อทำแบบเหลวค่อยๆใส่ เพราะว่าเดี๋ยวจะเหลวเกินไป แยกฝั่งเนาะ คนนี้เหลวอยู่ฝั่งนี้เนาะ คนนั้นหนืด
เคี้ยวก่อนแล้วก็เดี๋ยวทำ
ไป สี่สีค่ะ อันนี้แบบหนืด อันนี้แบบเหลว อันนี้อุ้ย อันนี้แบบเหลว อันนี้แบบหนืด อันนี้แบบหนืด อันนี้แบบเหลว อันนี้แบบเหลว อันนี้แบบเหลว
พอแล้
อ๋อพอแล้ว
ว
เอาอันยากก่อนเลย เราจะทำต้นคริสต์มาส นี่
เหนื่อยแทน
อันนี้เป็น White Christmas ก่อน ลำต้นเราไม่มีสีน้ำตาลเราเป็นสีเขียวก็แล้วกันเนาะ มือสั่นมือ สั่นมาก สีมันใกล้กันเกินไปเนาะ
เหมือนโต๊ะสนุก
กูทำต้นคริสต์มาสเป็นโต๊ะสนุก เสร็จแล้วอ่ะ
อุ้ยของหนูนี่อยู่ตรงกลางเลย
เออ อ๋อมันมีป้ายไง
กินสิแมวยังหันหลังให้อะ
ไม่มีเหยื่อเลย สวยไหมคะ เธอ นี่ไงพี่จอย
โอ้ อะไรวะเนี่ยกูอีกอะ
หาเหยื่ออยู่
น่ารักมากเลยอะฟุ้งฟริ้งว่ะ
เนาะกินดิ
กินได้ปะเนี่ย
ได้ เสียงสูงปะ
ไม่แล้วเธอกินยังยัง แล้วไงเนี่ย
โคลานโคลานเอาอันนี้เอาอันนี้
เอ้ยมันดู safe safe
เอาน้อยเอาน้อยนะ
มันดูแบบเลือกไว้เหมือนแบบมัน safe safe คุณทำคุกกี้เองไหม
ลองชิมดูก่อน
ไหน
โอ๊ย อุตส่าห์จะแบบลอง
อืม
หวาน
อืม หวานมาก
ปรับฝาไหม
มีกาแฟดำไหมต้องกินกาแฟ
มีนะ
มีกาแฟดำพอดี
คุกกี้ S&P นะ
ก็หวานดี
ก็หวานดี
น่ารักดีน่ารักดีนี่คืออะไรอ่ะวันนี้คือแค่แบบแต่งหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อันนี้แบบเป็นไอเดียไงเผื่อแบบคริสต์มาสปาร์ตี้แบบทำไปให้แฟนให้ผู้ชาย
กี่ชั่วโมงนะ
นานชิบหายเลยคนอ่ะ
สี่อ่ะ
สี่เลยเหรอ
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงเลยเหรออันเนี้ยนะ
อืม
น้องทำได้แผลนะ ซื้อ
ไหนชิบหายเลย เร็ว
หวานมาก
เร็ว
กินแล้ว
กินอะไรวะ
ก่อน
เปรี้ยว
ปลาอยู่ไหนอะ
เอ้าไปกินของมันไปกินอันนี้มากินของสวยๆนี่มากินในฉากนี่
พี่กินตัวอะไรไปอ่ะ
เฮ้ยพี่จอย อันนี้มีชื่อคุกกี้ไหม
ไม่มี <laughs> มันมีชื่ออะไรวะอันนี้อะไรที่มึงจะกินอะอะไรรู้ไหม
เป็นต้นไทรอ่ะมันคืออะไร
หมวก
อ๋อหมวกคริสต์มาส
หมวกปาร์ตี้ไงเออหมวกคริสต์มาสไง
อ๋อ
มึงต้องชมก่อนตอนเนี้ยมึงต้องชมแล้ว
สวยมาก สวยเหมือนคนทำ นี่ชุดเขา แต่งตัวเป็นอะไรครับวันนี้
อะไรอะไร
กวาง
เดี๋ยวค่ะ
อุ้ย กินก่อนงาม อร่อยอร่อย
อ่ะก็เป็นไอเดียค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะ Merry Christmas นะคะ and a Happy New Year มีความสุขมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้เจินนะแล้วเจอกันคลิปหน้า